แจ๊คและจิลพูดถึงอาถรรพ์คดีแตงโม สิ่งที่ไม่เคยเห็นจะปรากฏ อ่านแล้วขนลุก ล่าสุดแจ๊คและจิล อดีตนักร้องดัง กูรูกุมารทอง 100 ล้าน ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องอาถรรพ์ในคดีแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นักแสดงสาวชื่อดังที่เสียชีวิตปริศนา จากการตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมทั้งประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และรอฟังข้อสรุปที่ชัดเจนสำหรับปมการเสียชีวิตปริศนาของแตงโม ที่ยังไม่คลี่คลาย มีเงื่อนงำที่ไม่ชอบมาพากลอยู่หลายอย่าง และเหมือนหลักฐานเริ่มทยอยมีเพิ่มมากขึ้น ล่าสุดแจ็คและจิล อดีตนักร้องดัง กูรูกุมารทองร้อยล้าน ที่ก่อนหน้านี้มักจะอัปเดตเรื่องราวที่เจ้าตัวสื่อสาร ส่งจิตต่อสายตรงคุยกับดวงวิญญาณแตงโมได้ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องราวอาถรรพ์คดีแตงโมว่า ใครยุ่งพังทุกราย สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะปรากฏ เรื่องลับๆจะผุดขึ้นมา โดยแจ็คและจิลอดีตนักร้องดัง กูรูกุมารทองร้อยล้าน ก็ได้โพสต์เรื่องราวความอาถรรพ์คดีแตงโมลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยได้ระบุข้อความว่า คนสงสัยและงงกับคำว่า1 บวก 1 เท่ากับ 1 ที่ผมพยายามทายไว้เมื่อ 3 เดือนก่อน จนทัวร์มาลงผมว่าหิวแสง เกาะกระแส จะอธิบายให้ฟังแล้วจบนะ ที่ผมเห็นและผมสัมผัส ผมใช้หนังหน้าครู ครูบาอาจารย์ผมใช้ในการสื่อจิตถึงสิ่งลี้ลับ ผมจึงทำนายเอาไว้ คุณก็รู้ว่า1 บวก 1 เท่ากับ 1 มันจะเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปแล้ว ถ้ายังค้นหาความจริงจะเละไปมากกว่านี้ แล้วก็เละจริงๆตามคาด ก็นี่ไง มันคือคำว่างง งงกันทั้งประเทศ อะไรที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเกิด หักมุม และคาดไม่ถึง เดาไม่ออก ก็เกิดขึ้นแล้ว คนที่เข้ามายุ่งคดีพังทุกราย แม้แต่แอนนาที่บอกว่ารักนักรักหนาก็ไม่มาเผา อ้างพักผ่อน ส่วนทนายตีฟัดกันเองตั้งแต่ต้น เพื่อนรักที่รักมากก็แตกคอ ดันแฉ หักหลัง หมอผีร่างทรงหน้าแหกกันไปหมด เรื่องลับๆก็จะผุดขึ้นมา และมีอีกมากมายที่หน่วยงาน บุคคล เสียชื่อ เสียหาย มันเกิดขึ้นจริง สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเห็นในคดีไหนๆมาก่อน ที่จะออกมาเป็นแบบนี้ในประเทศไทย สงสารน้องแตงโมนะครับ เธอไปแล้วเรื่องก็ยังคงวุ่นวาย ขุดคุยเรื่องที่ไม่น่าขุดกันต่อ ที่ผมทายไว้ไม่รู้จะจบยังไง มีแต่คนหาทางลง ขอให้เธอไปโดยไม่รับรู้เรื่องวุ่นวายในโลกนี้ด้วยเถอะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก